อุ้งมือ เอาให้โดยรอบ โดยเน้นความหนาๆไว้ตรงกลาง แบะๆลงไป ยัดลงไป
อืม
ประคองทำมืออย่างนี้ บุ๊บลงไป นะครับอันนี้
อืมช้าๆอืม
ประคองไว้ข้างล่าง แล้วค่อยๆบีบ บีบ บีบ บีบเพื่อปิดไส้ พอบีบเสร็จแล้ว ตรงนี้ให้มันเนียนๆ สำคัญตรงข้างข้างล่างให้เนียนๆนะครับ <coughs> วางลง ใช้อุ้งมือสองข้างนี้ นะครับ ตบเข้าไปก่อน ตบเข้าไปก่อน ตบเข้าไป ตบเข้าไป ให้เขาเริ่มลำแหลม แล้วก็เก็บ ข้างล่างให้เขาเนียนๆนะครับ นิ้วโป้ดันตรงหัวจุก อันนี้จิ้มลงไป และโค้ง ก็จะเป็นสิ่วท้อ ตบเป็นแบน เน้น รอบๆ ตรงกลางนูนๆ <coughs> ยัดไส้ ทำกระปอกให้เขา ประคองฐาน เก็บ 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 วาง ตบลงไป ตบลงไป ประคองฐาน นิ้วโป้ ช้อนจิ้ม
อันนี้รอบนึง อันนี้ขอช้าๆ
นะครับ แบนๆก่อน ขอบขอบ ให้นูนตรงกลาง เนี่ย เอาไส้ใส่ลงไป ทำประคองมือไว้ ค่อยๆปิดไส้ อือหือ นิ้วโป้ประคองหัว เจาะเข้าไป
โอเค แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี่สวยงามสวยงาม ไว้มีโอกาสจะทำสูตรของการลงวิธีทำไส้แล้วก็วิธีทำ อ่าเขาเรียกว่า ทำทั้งหมดเลยคือคลิปเดียวสามารถทำทำทานได้เลยนะผม อันนี้ก็จะอาจจะลงเฉพาะเวลาวิธีห่อ แล้วก็วิธีผสมแป้งก็จะทำให้ดูส่วนวิธีของการทำไส้เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผม ไม่หวงสูตรแน่นอนนะครับ ไม่อุบอิบแน่นอนนะครับผมเราทำเพื่อวิทยาทำเป็นทานนะครับผมประมาณนี้สามารถสร้างอาชีพได้แล้วก็สามารถเอาไป ร่วม ไหว้พระไม่ว่าจะเป็นโรงเจ หรือว่างานวัดวาอารามต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ